สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตรงกับวันจันทร์เนาะ วันนี้แม่เพ็ญก็จะมีแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะ มาฝาก FC ทางช่องสองแนวทางนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญได้แนวทางลาวคักๆ ลาวพัฒนาเนาะ ลาวคักๆ หรือว่าลาวพัฒนานั่นเองเนาะ ได้มาฝากมาต้อน FC ทางช่องในคลิปนี้ทั้งหมดมี 8 สำนักด้วยกันนะคะ ก็คือของ 4 เซียนนะคะ อาจารย์ไสว พ่อเกรียง คนพารวย แล้วก็แอดมารวยนะคะ ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้มี 8 สำนักด้วยกันนะคะ 4 เซียนลาวคักๆ นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิป มาให้กำลังใจแม่เพ็ญและน้องคำแพง channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 23 วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะ แล้วค่อยเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางทั้ง 8 สำนักของวันนี้กันนะคะ อย่าลืมแจ้งเตือนพวกมิจฉาชีพมีหลายแฮงค่ะ FC ทางช่องคะ ฝากบอกต่อๆ กันด้วยเด้อ ก่อนผู้ใดสิไปหลงเชื่อนะคะ หลงเชื่อพวกที่เอาชื่อพี่พหัส เอาชื่อแม่น้องคำแพงนะคะ ไปทำกลุ่มนะคะ ไปลงทางเพจทางเฟซบุ๊กนะคะ เป็นของปลอมหมดทุกเพจทุกเฟซบุ๊กนะคะ แจ้งเตือนเนาะ มิจฉาชีพมาหลายแฮงตอนนี้ ให้ FC ทางช่องเข้าไปติดตามทาง YouTube ช่องทางเดียวนะคะ บ่ว่าจะเป็นของพี่พหัส channel พหัสคนเดิม แม่น้องคำแพง channel นะคะ อยู่ที่ทาง YouTube เท่านั้นของแท้ของจริงนะคะ ส่วนทางเพจ Facebook นั้นเป็นของปลอมเด้อจ้ะ ที่ให้แนวทางมาตลอดนั้นนะคะ FC ที่ว่าแจ้งเข้ากลุ่มฟรีทางเพจ Facebook บ่มีเด้อค่ะ FC ฝากบอกต่อๆ กันด้วยเนาะ ผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มปลอมเนาะ ก็ให้โทรมาถามสอบถามแม่เพ็ญได้เลยเด้อค่ะ ว่าแม่นของแม่เพ็ญแท้บ่กับของพี่พหัสแท้บ่ ให้แคปหน้าจอทักไลน์มาหา แล้วก็แคปหน้าจอมาให้เบิ่งพร้อมเนาะ ว่ากลุ่มแม่เพ็ญแล้วก็กลุ่มพี่พหัสแท้บ่นะคะ ให้ทักไลน์มาได้เบอร์ 065 341 18836 นะคะ ให้แอดไลน์มานะคะ ผู้ใดรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มปลอมนะคะ แคปหน้าจอขึ้นมาให้เบิ่ง แล้วก็ส่งมาทางไลน์ให้ดูเด้อ แม่เพ็ญจะตอบว่าแม่นของแท้หรือของปลอมนะคะ ถ้าโทรมาบ่ได้รับสายเนาะ เพราะว่าทำงานทำคลิปอยู่ทั้งสองคน ส่วนมากจะบ่ได้รับสาย แต่ตอบไลน์ได้อยู่เด้อจ้ะเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่าง เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 23 ที่ผ่านมา เลขหกตัวออกที่ 892 597 ห้าตัว 92597 สี่ตัว 2597 สามตัวบน 597 แล้วก็สองตัวบน 97 สองตัวล่าง 25 นะคะ งวดที่แล้วมีผู้ใดถูกแน่ ขอเสียงแน่เด้อจ้ะเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสว เลขในชุดวินนะคะ มา 5 กับ 7 นะคะ แต่ว่าบ่มี 2 กับ 9 นะคะ ก็เลยบ่เข้าเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงงวดที่แล้ววิ่งรูดหลัก 10 มีมาที่ 5 เนาะ หลักหน่วยมาที่ 2 จับคู่ชุดเน้นเข้าที่อันวิ่งรูดนะเนาะ เพิ่นแล้วจังใด๋ไปเขียนว่าอันหลัก 10 หลักหน่วย วิ่งรูดเนาะ เด่นที่ 4 5 6 ส่วนตัวประกบมี 0 1 2 นะคะ ก็จับคู่ให้เข้าชุดเน้นอยู่ที่ 52 เนาะ เลขออก 25 นะคะ FC ของเซียนโคราช 3 กับ 4 หลุดนะคะ งวดที่แล้วบ่มาเนาะ เซียนเชียงใหม่เข้า ให้มาเด่น 8 รอง 7 มาตัวรอง 7 จับคู่ให้เข้าอยู่นะคะ ของเซียนเชียงใหม่ ให้มา 79 เลขออก 97 บนนะคะ ของเซียนเชียงใหม่เข้าเนาะ เซียนอุดร 1 กับ 0 หลุดค่ะ ของพี่พหัสเด่น 7 รอง 3 มาที่ 7 จับคู่บ่เข้านะคะ อ่ะ ได้ผลงานของหกสำนักแล้วค่ะ เพราะว่าของสองสำนักจะบ่มีอันมาเทียบให้เบิ่งนะ มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 26 ลาวคักๆ วันนี้ของพหัส Channel วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้มี 15 19 35 39 เน้นที่ 19 นะคะ ส่วนชุด 3 ตัวบนให้มา 519 เม็ดเดียวค่ะ ของพี่พหัสวันนี้เนาะ ส่วนงวดวันที่ 23 ที่ผ่านมาวิ่งรูดเข้าตัวเน้น แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 จับคู่ให้มี 15 19 35 39 เน้นที่ 19 ค่ะ ส่วนชุด 3 ตัวบนให้มา 519 เม็ดเดียวนะคะ มาเอาของเซียนโคราชต่อนะคะ ลาวคักๆ ของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 5 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นให้มี 51 58 59 ชุดรองมี 41 48 และ 49 นะคะ ของเซียนโคราช ส่วนงวดวันที่ 23 ที่ผ่านมา เซียนโคราชให้วิ่งรูดมา 3 กับ 4 หลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดที่เด่นที่ 5 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 51 58 59 ชุดรอง 41 48 และ 49 ค่ะ แคปหน้าจอของพี่มหัสและเซียนโคราชนะคะ ลาวคักๆ ได้ไปแล้วสองเซียนนะคะ วันนี้ ได้แล้วไปต่อนะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางของเซียนอุดร ลาวคักๆ ของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดให้มา 9 กับ 1 เพิ่นจับคู่ให้มาชุดสองตัวมีห้าคู่ค่ะ ก็คือ 95 99 15 19 แล้วก็ 11 เน้นที่ 99 กับ 11 นะคะ ส่วนชุดสามตัวบนมีสองชุดก็คือ 599 กับ 511 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วนงวดวันที่ 23 ที่ผ่านมาของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 1 กับ 0 หลุดนะคะ บ่มาเนาะ มื้อนี้ให้มาวิ่งรูด 9 กับ 1 จับคู่ 95 ชุดสองตัวเนาะ มี 95 99 15 19 แล้วก็ 11 เน้นที่ 99 กับ 11 นะคะ ส่วนชุดสามตัวบนให้มา 599 กับ 511 ค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ สำหรับลาวคักๆ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 1 นะคะ จับคู่ให้ชุดเน้นมี 05 09 07 แล้วก็ชุดรองมี 15 19 และ 17 นะคะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 8 เด่น 8 รอง 7 มาตัวรอง 7 จับคู่ก็เข้าชุดรองนะคะ ให้มา 79 เลขออก 97 บนเนาะ งวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่เข้านะคะ ส่วนงวดนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นที่ 0 รอง 1 จับคู่ให้ชุดเน้น 05 09 07 แล้วก็ชุดรอง 15 19 และ 17 นะคะ มาแคปหน้าจอนำกันเด้อจ้ะ ไปต่อนะคะ FC มาเอาของแอดมารวย งวดที่แล้วแอดมารวยไม่ได้ลงให้ เพิ่นบ่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยมาใหม่แล้วงวดนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 0 กับ 1 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 04 14 05 15 06 16 09 19 08 18 นะคะ ของแอดมารวยนะคะ ให้วิ่งรูดบนล่างมา 0 กับ 1 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 04 05 06 09 08 14 15 16 19 และก็ 18 นะคะ มาเอาของคนพารวยต่อ สำหรับของคนพารวยงวดนี้วิ่งรูดให้มา 9 กับ 1 จับ 9 กับ 1 บนล่างเนาะ จับคู่ให้มามี 96 95 93 91 51 31 21 แล้วก็ 11 ส่วนตัวเน้นก็จะเป็น 96 95 91 51 แล้วก็ 11 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 2 ชุดก็คือ 195 กับ 196 นะคะ ของคนพารวยเนาะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 กับ 1 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 96 95 93 91 51 31 21 แล้วก็ 11 เน้นวงกลมให้ที่ 96 95 91 แล้วก็ 51 31 21 และ 11 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 195 กับ 191 2 ชุดนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ของแอดมารวยและคนพารวยนะคะ ไปต่อนะคะ FC มาต่อที่ของอาจารย์ไสวนะคะ สำหรับแนวทางลาวคักๆ ของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 8 9 นะคะ เลขติดมี 4 5 6 วันนี้อาจารย์ไสวว่าชอบ 7 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 74 75 76 84 85 86 94 95 96 ชุดกันมี 45 46 และ 56 นะคะ เน้นวงกลมที่ 74 75 แล้วก็ 76 นะคะ FC ส่วนงวดวันที่ 23 ที่ผ่านมาเนาะ ตัววิ่ง ตัวชุดวินมาสองตัว แต่ว่าบ่มีตัวประกบใส่เนาะ ก็เลยบ่เข้า ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 7 8 9 เลขติดมี 4 5 6 จับคู่ชุดสองตัวมี 47 74 75 76 84 85 86 94 95 96 ส่วนชุดกันมี 45 46 และ 56 นะคะ สุดท้ายท้ายสุดมาปิดคลิปด้วยของพ่อเกรียงนะคะ สำหรับของพ่อเกรียงงวดนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 2 3 4 เลขติดมี 5 6 7 ชุดเน้นสองตัวมี 26 27 46 47 เอา 46 46 คือเขียนสองเทื่อเนาะบาดนี้ ตัดออกคู่หนึ่งเด้อค่ะ FC เพิ่นเขียนสองเทื่อเนาะ 46 แล้วก็ชุดรองมี 22 24 36 นะคะ ของพ่อเกรียงค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะถามเพิ่นไปอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นเขียนผิดบ่เนาะ แม่เพ็ญก็ลืมเบิ่งตอนเขียน เขียนแถวเทิงแล้วมาเขียนแถวลุ่ม เอ้า บ่ได้เบิ่งเลย มันตรงกัน ส่วนงวดที่ผ่านมาของพ่อเกรียงเข้าที่ 52 ออกตัวกลับเนาะ เลขออก 25 ล่าง สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 2 3 4 เลขติดเด่นที่ 5 6 7 ชุดเน้นสองตัวมี 2 5 2 มี 26 27 46 47 น่าจะเป็น 47 เนาะค่ะ เพิ่นไปเขียน 47 ก็เขียนแล้วเนาะ 45 46 47 นะคะ ส่วนชุดรองมี 22 24 แล้วก็ 36 นั่นเองค่ะ คันถ้าเพิ่นอัปเดตมา เดี๋ยวแม่เพ็ญลงนำคลิปของสำนักอื่นๆ ต่อไปนะคะ FC ของพ่อเกรียงเนาะ เดี๋ยวจะรอเพิ่นอัปเดตมาใหม่ค่ะ เอาตัวนี้ไปก่อนเนาะ ไปเบิ่งเป็นแนวทางก่อน เดี๋ยวเป็นจั่งใดค่อยลงเป็นคลิปต่อไปให้ แคปหน้าจอเด้อค่ะ วันนี้สำหรับคลิปนี้แม่เพ็ญก็ได้แนวทางลาวคักๆ ทั้งหมดมาฝาก FC ทั้งช่องก็คือแปดสำนักด้วยกันเนาะ เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร พี่ประหัส อาจารย์ไสว พ่อเกรียง แอดมารวย และคนพารวยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์รัวๆ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนพวกมิจฉาชีพนะคะ มีหลายแฮง มีหลายรูปแบบนะคะ จะเฮ็ดทำการอิหยังก็ให้ระมัดระวังกันหลายๆ แหน่เด้อจ้าเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันยกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ